มีสิทธิ์นอกใจไหม
มันจะเกินไปนะ
ไม่แน่ความรักมันบังตามันกล้าหมด
เปิดดีไหมพ่อ
เราอย่าลังเลเราอย่าอะไรเราถาม
เปิดเลย
ใบเดียวนะแม่ใบเดียวนะ
เลย ใบเดียวค่ะรู้เรื่องเลย
เปิดดีไหมพ่อ
เปิดเลยจ้ะเปิดไป
โอเค
อ่ะ
กองไหนก็ได้ค่ะใบเดียวเลยแม่
กองไหนก็ได้ค่ะ
หยิบเลยแม่
อ่ะ มีอะไรซ่อนเร้นไหม
โอ้โห วินชนะ แปลว่าไปไหนไม่รอดแล้วค่ะ
รอดแล้วกูรอดแล้วกู
อาจารย์ไม่ใช่แบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเหรออาจารย์
ไม่ใช่เขาเป็นคุณพ่อไงแล้วก็คุณแม่แล้ววิ่งเข้าใจพร้อมกันแล้วเงินทองไหลมาหมด
ใช่
ใช่ไหม
เลย
อันนี้นะคะหมาย
พี่สาวออกพี่สาวออก
เห็นไหม
เงินทองก็มีสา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 มีมีสิทธิ์นอกใจไหม
มันจะเกินไปนะ
ไม่แน่ความรักมันบังตามันกล้าหมด
เปิดดีไหมพ่อ
เปิดเลย
เราอย่าลังเลเราอย่าอะไรเราถามเลย
ใบเดียวนะแม่ใบเดียวนะ
ใบเดียวค่ะรู้เรื่องเลย
เปิดดีไหมพ่อ
เปิดเลยจ้ะเปิดไป
โอเค
อ่ะ
กองไหนก็ได้ค่ะใบเดียวเลยแม่
กองไหนก็ได้ค่ะ
หยิบเลยแม่
อ่ะ มีอะไรซ่อนเร้นไหม
โอ้โห วินชนะ แปลว่าไปไหนไม่รอดแล้วค่ะ
รอดแล้วกูรอดแล้วกู
อาจารย์ไม่ใช่แบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเหรออาจารย์
ไม่ใช่เขาเป็นคุณพ่อไงแล้วก็คุณแม่แล้ววิ่งเข้าใจพร้อมกันแล้วเงินทองไหลมาหมด
ใช่
ใช่ไหม
เลย
อันนี้นะคะหมาย
พี่สาวออกพี่สาวออก
เห็นไหมประกันด้วยพิซซ่าหมายเลข1และหมายเลข2แปลว่าไม่ว่าจะยังไงอันดับ2จะดีเช่นคุณแม่สังเกตไหมเวลาที่คุณแม่อยากจะทำอะไรครั้งแรกโปรเจกต์ยังไม่ผ่าน
มึง
อือหือ
present รอบ2ผ่านอยากได้บ้านหลังนี้อยู่ๆมาเป็นอีกหลังแปลว่าไม่ว่ายังไงชีวิตที่2แล้วดีเช่นเคยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วอยู่ในใจครั้งนี้กลับมาเป็นครั้งที่2คราวนี้เข้าเส้นชัยแล้วค่ะ
ว้า
อืม
ไม่มีครั้งที่3 แล้วค่ะ
8 เดือนที่หายไป 8 เดือนที่หายไปกลายเป็นคนนี้แล้วยิ่งยงยอดบัวงามไงที่เราหายไป
นี่ แม่นมาก ใครอ่ะ ที่เอา
เจ๊หายไปไงเขาเจอกันครั้งนึงแล้วแล้วเขาหายไป8 เดือนแล้วเขากลับมาเจอกันใหม่เป็นครั้งที่ 2
นี่ ของเขาเนี่ยอันนี้คือตรงๆนะพูดถึงว่าทุกคนต่างมีอดีตทิพย์ก็มีอดีตพี่ยงก็มีอดีตแต่ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเรามาเจอกันเนี่ยครั้งที่สอง
ว้ายเจ
มันก็ทำให้อันนี้คือจริงๆเราเกลียดไพ่มากเลยอ่ะ
๊ พูดเหมือนกูเลยคราวที่แล้วกูบอกว่า
จริงๆ นี่จริงๆเรา
ตรงมาก
ค่ะเพราะครั้งที่ 2คือชนะแล้วครั้งที่1กับครั้งที่2เป็นคน
ดูดิ
เมื่อกี้
เดียวกันด้วย
คิดนะ
ค่ะ
มีหนึ่งแล้วก็มีสองตกใจเลย
เห็นไหมล่ะ
เหมือนกับมีคนนี้แหละจะต้องมีคนหนึ่งตายแล้วกู
ไม่ เราไม่คิดเราจะไม่คิดตรงนั้น
เจอครั้งหนึ่งและนี่คือครั้งที่2แล้วก็ลงตัวอยู่แค่ตรงนี้ก็เข้าเส้นชัยไงคะแปลว่าชนะเลิศละ
เห็นไหม ที่ผ่านมาเราไม่คิด
เย้
เจอกันจากกันนี่แล้วกลับมาเจอกันครั้งที่ 2
เชื่อเลยอ่ะใช่
เลิศมากมีแต่ไพ่ดีๆวันนี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นไงคะแม่ได้ดูคุณพ่อได้ดูไพ่กับอาจารย์
อู้สุดยอดค่ะสุดยอด เป็นคนไม่ค่อยชอบดูหมอแต่ตัวนี้รักหมอดูแล้วล่ะ
โอเค สนุกสนานกับมากๆนะคะวันนี้ได้มาเที่ยวบ้านพี่ยงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แม่ทิพย์นะแล้วโยด้วยนะนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลารายการของเราแล้วนะคะ พบกับเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ บ่ายโมง 40นะคะ ทางอมรินทร์ทีวี HD กด 34 ค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ